ค่ะก็ ในฐานะที่ดิฉันนะคะเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นนะคะก็อยากจะเข้า ร่วมกิจกรรมนะคะก็เลยลงสมัครค่ะลงเข้าประกวดเป็นดาวเดือนของ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ค่ะ
อยากที่จะมีกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ ทั้ง ผู้ที่ลงสมัคร คัดเลือกเป็นดาวเดือนด้วยกันนะครับผมอยากที่จะมีกิจกรรมร่วมกันแล้วก็จะได้สร้างสัมพันธไมตรีแก่กันด้วยครับก็เลยลงสมัครไปครับ
ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะก็อยากเข้าร่วมกิจกรรมกับทางมหาลัยค่ะก็เลยลงสมัครเฉยๆ แต่พอได้เข้ารอบสิบคนสุดท้ายแล้วก็เริ่มจะ มีสปิริตมากขึ้นนะคะเริ่มจะ เข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่างค่ะ
ตอนแรกเลยนะครับก็คือ ก็ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะก้าวเข้ามาสู่นะสิบคนสุดท้ายก็แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะเราก็ ผมก็มีโอกาสได้เข้ามาเป็นสิบคนสุดท้ายครับผมก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อผมได้ก้าวมาสู่สิบคนสุดท้ายแล้วผมก็ ก็ผมก็อาจจะกล่าวได้ว่าผมอาจจะเป็นความหวังหนึ่งของคณะ ครุศาสตร์ก็เป็นได้ครับผมก็เลยพยายามที่จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็รู้สึกยินดีด้วยค่ะก็คือ ผู้คนส่วนมากนะคะก็ ให้เกียรติเรานะคะให้เรามาทำงานในตำแหน่งนี้นะคะ
ตอนนั้นผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเลยตอนแรกก็แบบงงๆเหมือนกันว่าเอ้ามันเป็นเราหรือเปล่าที่ได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้เพราะว่าก็คือเพื่อนๆเราก็เก่งๆกันทั้งนั้นเลยเนาะก็คือแบบ คือพวกเราทุกคนทั้งยี่สิบคนนะครับ อ้อขอไปครับทั้งสิบคนนะครับก็ต่างคนก็ต่างมีศักยภาพที่แตกต่างกันออกไปผมก็เลยมองว่า ทุกคนก็มีความสามารถมีความ พิเศษที่แตกต่างออกไปแต่ว่าผมก็ไม่ได้มองว่าผมจะได้แต่ว่าพอผมได้รับตำแหน่งมาผมก็ตื่นเต้นมากเลยแล้วก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติกับรางวัลที่ได้มากเลยครับ
ก็ทางครอบครัวดีใจค่ะแล้วก็เพื่อนๆก็มีเสียงตอบรับกลับมานะคะก็ ทำให้รู้สึกภูมิใจขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะก็พ่อแม่ก็ให้ ความคิดเห็นให้คติกลับมานะคะว่าเราได้อยู่ณจุดนี้แล้วเราก็ต้องทำตัวให้ดีที่สุดเป็นแบบอย่างให้เพื่อนๆนะคะ
ทางบ้านก็ทางพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านก็ รู้สึกดีครับแล้วก็เอ่อชื่นชมว่าเออได้รางวัลได้ตำแหน่งนี้มา คือคุณพ่อแม่ก็ไม่รู้จักหรอกครับว่าตำแหน่งนี้คืออะไรแต่ว่าก็พยายามที่จะอธิบายให้ฟัง ในจุดจุดหนึ่งอะครับแล้วก็ท่านก็ให้คำแนะนำแบบกลับมาว่าถ้าเกิดว่าเออเป็น เป็น ตัวเองก็เป็นแบบก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นคน มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยก็ท่านก็แนะนำมาว่าให้เป็นคนดีของมหาลัยเป็นเอ่อทำตัวให้มันเป็นผู้นำแล้วก็ เอ่อเป็นผู้ที่ เอ่อเป็นผู้นำในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการแต่งกายด้านการ ด้านมารยาทการพูดจาต่างๆเนี่ยครับท่านก็ให้คำแนะนำมาส่วนเพื่อนก็ก็คอยที่จะให้กำลังใจครับแล้วก็ เอ่อ ยินดีด้วยกับที่ผมได้รับตำแหน่งนี้มาครับ
ค่ะก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าทางมหาวิทยาลัยนะคะก็เปิดสอนทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะดิฉันก็ ได้เข้ามาศึกษาณ มหาวิทยาลัยนี้นะคะก็มีการอบรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอย่างนี้นะคะดิฉันก็เข้าร่วมทุกกิจกรรมค่ะอย่างตอนเที่ยงนะคะก็มีไหว้พระสวดมนต์ค่ะดิฉันก็เข้าไปถือว่าเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกอย่างหนึ่งค่ะ
สำหรับผมที่ได้รับตำแหน่งนี้มานะครับผมก็เอ่อมองว่า เมื่อผมได้รับตำแหน่งนี้มาแล้วผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็คือ ในระดับมหาวิทยาลัยของเราผมก็จะทำตัวเป็นก็อย่างว่าแหละครับทำตัวเป็นผู้นำที่ดีก็คือไม่ว่าจะเป็นในด้านของการแต่งกายด้านอ่ามารยาทต่างๆครับการพูดจาอะไรเงี้ยครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ถ้าเกิดว่าเราจะออกไป หมายถึงว่าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับก็คือ ก็อย่างทุกวันตอนเที่ยงครับเราก็มีโอกาสได้ทำกิจกรรมกันอยู่แล้วก็คือ มีโอกาสได้เข้าไปร่วมสักการะ พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมก็มองว่ามันไม่ใช่แค่ว่า เอ่อมันจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองแต่ว่ามันยังจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะทำนุบำรุงศาสนา แล้วก็ ผมก็มองว่ามันไม่จำเป็นหรอกครับที่จะทำแค่ในมหาวิทยาลัยของเรา เราก็สามารถที่จะทำบุญตักบาตรได้อยู่ทางบ้านมันก็มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นวันพระครับ เราก็สามารถที่จะทำได้มันไม่ใช่แค่ว่า เราจะทำแล้วก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองก็ไม่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมผมก็ผมก็มองว่ามันยังจะเป็นอีกวิธีอีกวิธีหนึ่งที่มันจะเป็นวิธีที่จะ ช่วยทำนุบำรุงศาสนาให้อยู่คู่กับลูกหลานของเราต่อไปครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆแรงเชียร์แรงใจนะคะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะที่ให้ความสนับสนุนเรื่อยมานะคะ ก็มาถึงวันนี้นะคะ ก็จะทำตัวให้ดีที่สุดค่ะ เป็นแบบอย่างที่ดีทำหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดค่ะ
อ่าอันดับแรกเลยนะครับก็ต้อง ขอบพระคุณ ต้องอ่า ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการนะครับที่ให้เกียรติผมมารับตำแหน่งนี้แล้วก็ตอนแรกผมก็ไม่คิดหรอกครับว่าผมจะได้ควบทั้งสองตำแหน่งเลยแต่ว่า ผมก็ อ่า ตอนแรกที่ได้รับตำแหน่งเดือนของมหาวิทยาลัยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วนะครับแต่พอแต่พออ่าพิธีกรบอกว่าผมได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพด้วยผมก็ยิ่งตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้รับตำแหน่งนี้มาควบสองตำแหน่งเลยก็อย่างว่าครับก็ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการที่อ่าให้เกียรติผมได้มารับตำแหน่งนี้แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนะครับที่คอยให้คำแนะนำกับผมกับผมเรื่อยมาตลอดตลอดทั้งอ่า ช่างภาพด้วยครับที่คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับผม ให้คำให้คำแนะนำกับผมมาตลอดระยะเวลาของการฝึก ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยก่อนที่จะถึงวันเข้าประกวดนะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณ อ่า ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณอ่าทุกๆคนเลยครับที่ให้กำลังใจผมครับ